รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับคุณผู้ชมทุกวัย
ตอนนี้เราส่งเข้ามาอยู่ที่สยามพาร์คซิตี้
ใช่แล้วก่อนอื่นต้องขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปากว่ามือถึ
ปากว่ามือถึง
ง
วันนี้นะแขกรับเชิญของเราเนี่ยชวนมาที่นี่ทำไมก็ไม่รู้
เอ๊ะหรือว่าจะชวนแบบเล่นน้ำที่ทะเลกรุงเทพหรือเปล่าอ่ะไม่เตรียมชุดเป๊ะมาด้วยอ่ะ ก่อนอื่นเตรียมหุ่นให้เป๊ะก่อนไหม
ช่วยดูสังขารพิจารณาสังขารตัวเองด้วยสิ
เดี๋ยวก่อนฉันลืมทักเธอไปแหม
อะไร ทำไม
วันนี้น่ารักนะ
ใช่เพราะว่าฉันต้องทำตัวให้น่ารักสมกับคนนี้เลยแขกรับเชิญของเราเพราะเขามีแฟนคลับเยอะมากฉันก็เป็นแฟนคลับเขา
แต่ว่าต้องบอกว่าแฟนคลับเขาเยอะจริงๆและมีทุกรุ่นเลย
ทำไม อุ้ย วิธีการคัดเป็นแฟนคลับนี่คือต้องเช็คหน้าใช่ไหมว่าต้องหน้าผ่านก่อนใช่ปะ
ก็เช็คหน้าไงเธอเลยไม่ได้เป็น
งั้นเดี๋ยวฉันไปอัพหน้าก่อนก็ได้
ช่วงเฟียสรู้เอกเห็นสนับสนุนโดยสถาบันแพทย์ความงาม RFDI by รัศภูมิความสวยสมบูรณ์แบบโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
นี่มีคุณผู้ชมนะส่งคำถามเข้ามาทาง Facebook กี้
ว่าอะไร
ถามว่าพออายุมากขึ้นเนี่ยใบหน้าและลำคอก็เริ่มเหี่ยวมีริ้วรอยซื้อครีมบำรุงมาทาเท่าไหร่ก็ไม่หายทำไงดีถึงจะได้ผลแล้วก็ปลอดภัยด้วย
การใช้ครีมบำรุงเนี่ยฮะชื่อก็บอกแล้วเนี่ยว่าบำรุงนี่ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับให้กับผิวเท่านั้นนะฮะ
อ๋อ
และเนื้อครีมเนี่ยก็ซึมซับเข้าสู่ผิวได้เพียง 10-20% เพราะต้องผ่านชั้นผิวต่างๆของร่างกายไม่ตรงจุดเท่าที่ควร
อ๋อนี่อ๋อที่เขาแนะนำกันมาครับบอกสมัยนี้ปัจจุบันมีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยทำให้เซลล์ผิวของคุณเนี่ยกลับมาเป็นวัยสาวได้อีกครั้งไม่ยากเลย
นี่ ใช่ ถูกต้องนะแล้วก็มีหลากหลายวิธีนะฮะอย่างเช่นการทำเลเซอร์นะฮะยกกระชับผิวลดปัญหาการหย่อนคล้อยนะครับโดยช่วงแรกเนี่ยจะทำ3 สัปดาห์ต่อครั้งนะฮะแล้วก็ต่อไปนี้ก็ควรทำอย่างน้อย 1-3 เดือนต่อครั้งเพื่อเป็นการกระตุ้นคอลลาเจนให้กับผิวด้วย
อ๋อนี่หรือจะเป็นการทำทรีทเมนต์นะครับซึ่งมีทั้ง phono และ infusion เนี่ยที่ช่วยผลักวิตามินและตัวยาในการรักษานะครับอย่างมีประสิทธิภาพซึมซับเข้าสู่ผิวเนี่ย 30-40% และ 70-80% ตามลำดับเลยนะครับ
โอ้โหและสุดท้ายนะฮะคือการทำโบท็อกซ์ยกกระชับผิวนะครับกล้ามเนื้อบริเวณที่หย่อนคล้อยได้เป็นอย่างดีนะฮะซึ่งทั้งหมดก็อยู่กับปัญหาที่เกิดขึ้นว่ามากหรือน้อยเช่นกันนะครับ
ใช่แล้วครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับที่มีประสบการณ์และมีความชำนาญยิ่งดีเลย
ใช่แล้วนะฮะอ่ะย้ำนะฮะคุณผู้ชมอย่าลืมนะฮะส่งคำถามเข้ามายังรายการนะครับคำถามใครได้ถูกคัดเลือกขึ้นมานะฮะก็จะมีคุณหมอมาตอบนะฮะส่งเข้ามาทาง www.facebook.com/mouthhair นะครับ ช่วงคันไม้คันมือ
หุยพอเดินเข้ามาในสยามพาร์คซิตี้นะ มีแต่คนบอกว่าเรียกเอกกี้เต็มเลยอะ
ใช่
กินอาหารไหมเลย
<laughs> เป็นคน
ก็นะ
เป็นคน เป็นคนแต่ที่นี่ดูคึกคักสนุกสนานมากเลยเนาะ
นึกว่าแพนด้า มากเครื่องเล่นของเล่นเยอะแยะมากมาย แต่เรายังหาไม่เจอเลยนะแขกรับเชิญเราอยู่ตรงไหนอะ
แขกรับเชิญเขาไปอยู่ตรงไหน ไม่รู้ไปเล่นเครื่องเล่นไหนซนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้อะ
โอ้แต่นี่
อารมณ์ไม่ดีแล้วนะ
ก่อนที่จะไปหาแขกรับเชิญน่ะ
ทำไม
มีคนนึงนะอยากจะมานั่งคุยกับเราอ่ะ
ฉันรู้แล้วล่ะ คนนี้เนี่ยตลอดเลย
จริง ๆ ไม่อยากคุยด้วยนะก็มา
ใช่ ให้เวลาเขาทุกทีนะ หญิงก็ต้องเจอ หญิงเจอ หญิงเจอตลอด
หญิงเจ๋อเพราะฉะนั้นไปหญิงเจ๋อกันก่อน
เจอหน้าจอ
เจอหน้าจอ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเจอหน้าจอนะคะ ช่วงที่จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงกันค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ หญิงเจอยืนอยู่ที่งานมงคลสมรสระหว่างคุณชาคริตและก็คุณวุ้นเส้นค่ะคุณผู้ชมแหมในที่สุดคู่นี้เขาก็ได้แต่งงานสมใจหญิงเจอเลยนะคะ เพราะว่าแอบลุ้นคู่นี้มาตลอดเลยค่ะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะคะ หญิงเจออยากจะรู้ว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่เนี่ยมีลูกตัวเล็กๆอะค่ะคุณผู้ชม เหล่าบรรดาเพื่อนๆของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยเขาอยากจะตั้งชื่อให้ลูกของคุณชาคริตกับคุณเส้นว่าอะไรนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปถามข้างในกันดีกว่าว่าพวกเขาเนี่ยมีไอเดียอะไรเก๋ๆกันบ้าง ตามมาเลยค่ะไป สวัสดีค่ะพี่เกื้อค่ะนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มาอยู่ในงานมงคลสมรสระหว่างพี่คิดกับพี่วุ้นแล้วเป็นไงตื่นเต้นขนาดไหนบ้าง
ตื่นเต้นมากอะไม่เคยคิดว่าจะเห็นพี่ชายตัวเองแบบ ได้แต่งงานอย่างนี้จริงๆอะตื่นเต้นจริงนะ
ถามพี่เกื้อนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่เนี่ย
อืม
แต่งงานแล้วมีน้องตัวเล็กออกมาพี่เกื้ออยากให้ทั้งคู่ลูกอะค่ะ
อ่า
ชื่อว่าอะไรเพราะอะไร
อ่า ลูกของทั้งคู่เหรอหลานเหรอชื่อหลานผมว่าต้องชื่อไอ้แสบ
ทำไมอะพี่
แสบทั้งคู่ไง พ่อก็แสบแม่ก็แสบลูกมาชื่อไอ้แสบน่ารักดี
สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มนะคะกับน้องฟ้าอยากถามนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่เนี่ยมีลูกหมายถึงพี่คิดกับวุ้นเส้นนะคะอยากจะช่วยตั้งชื่อให้น้องเขานิดนึงว่าจะควรจะชื่ออะไรบ้างเพราะอะไร
ฮะ ถ้าจะขำๆแหละฮะ
ค่ะ น่าจะเหมาะกับชื่ออะไร
เอา เอกมัยฮะเพราะมันติดกับทองหล่อ
นะคะ ขอบ้านเขาอยู่ทองหล่อ
ไม่รู้ฮะแต่ผมรู้สึกว่า ไม่รู้เลยลอง
ค่ะ
นายเอกมัย เออไม่เลวเหมือนกัน
อยากให้พี่เมย์ช่วยตั้งชื่อลูกของทั้งสองคนหน่อยสมมุติว่าถ้าเกิดทั้งคู่เนี่ยมีลูกมีน้องออกมาแล้วไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะค่ะควรจะให้ชื่ออะไรเพราะว่าอะไรบ้าง
อืม อือฮึ อือฮึ ชื่อเหรอคะก็จริงๆทั้งสองก็ชื่อชาวุ้นเส้นละกัน
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะเรียกว่าคู่รักคู่นี้เป็นคู่รักที่ซาบซ่านแล้วก็โรแมนติกที่สุดในตอนนี้ก็ว่าได้นะคะหญิงเจอให้เป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะแต่ที่สำคัญนะคะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะตามลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์คู่รักคู่นี้นะคะให้แต่งงานแล้วก็ happy ending กันมาตลอดใช่ไหมคะในที่สุดทั้งคู่เนี่ยก็มีวันนี้จนได้ค่ะวันที่เขาจะสร้างครอบครัวใหม่กลายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่าอิจฉาค่ะคุณผู้ชมแต่สำหรับวันนี้นะคะเจอหน้าจอต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะไปแล้วเจอหน้าจอ